สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน สิบสอง ราศีประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพิจิกค่ะ หากไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวัง แต่หากไม่มีหวังเราก็ไม่มีแรงใจที่จะก้าวต่อไปที่จะไขว่คว้าความสุขความสำเร็จ จงเชื่อมั่น จงศรัทธา จงก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีพิจิกค่ะ คุณจะได้โชคจากเด็ก จากลูก จากบุตร จากบริวาร คนอายุน้อยอาจจะเป็นลูก เป็นบุตร บริวารของคุณจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ พูดง่ายๆ คุณมีโชคกับคนอายุน้อยกว่า โชคจากเด็กค่ะ การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรืองานของคุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภโชคฟลุกๆกำลังจะมีเข้ามาในมือ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ ช่วงนี้คิดมากเครียดวิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้วิตกกังวลใจ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ ค่อนข้างยุ่งวุ่นวาย หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา แต่ยังไงก็ตามชาวราศีพิจิกแข็งแกร่งอยู่แล้วเสมอ คุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ การเงินจะมีเข้ามาไม่ขาดมือ จะได้รายได้เล็กๆน้อยๆ งานพิเศษเงินพิเศษกำลังจะมีเข้ามา จะได้ทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กค่ะ และอาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับบ้านหลังใหม่รถคันใหม่สิ่งใหม่ๆ ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่ากำลังจะมีเข้ามาค่ะ ช่วงนี้อาจจะรอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไรรอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ การรอคอยของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะ แม้จะเหนื่อย แม้จะมีสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการ แต่สิ่งที่คุณทำไว้สิ่งที่คุณ ตั้งใจไว้จะไม่ผิดหวังค่ะ คุ้มค่าสำหรับการรอคอย คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยของชาวราศีพิจิกค่ะ แต่อย่าไว้ใจใครมากเกินไป ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น บางทีรู้หน้าไม่รู้ใจค่ะ คนเดี๋ยวนี้ บางที สื่อออนไลน์มันเข้าถึงเยอะการหลอกลวงมันเยอะก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลคุณจะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกลค่ะระมัดระวังสุขภาพหน่อยนะคะการเจ็บป่วยการไม่สบายปวดเนื้อปวดตัวปวดหัวระมัดระวังการล้มหมอนนอนเสือสำหรับชาวราศีพิจิกอาจจะเป็นทุกขลาภเหมือนมีลาภเข้ามาแต่สุขภาพไม่ดีก็เป็นไปได้ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะโชคจะมาจากทางไกลคนทางไกลจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆช่วงนี้ปังๆสำหรับโชคลาภสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะอุปสรรคปัญหา จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะเดอะซันช่วงรุ่งโรจน์แห่งชีวิตกำลังจะก้าวเข้ามาการเดินทางไกลต่างประเทศงานจะประสบความสำเร็จค่ะการเดินทางไกลงานค่อนข้างดีค่ะสับสนกับสองทางที่ต้องเลือกไปไม่ไปเอาไม่เอาอยู่ไม่อยู่คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจจงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง จะประสบความสำเร็จในการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงงานไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นงานประสบความสำเร็จให้ค่ะใครที่ต้องการเปลี่ยนงานคุณจะได้งานใครตกงานอยู่คุณก็จะได้งานเช่นเดียวกันและเป็นงานที่ดีหรือใครที่ทำอยู่อย่างตั้งใจการงานจะประสบความสำเร็จการสอบการแข่งขันไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้สิ่งที่ดีๆคุณจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยค้ำชูคอยช่วยเหลือองค์มหาเทพมหาเทวีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้สิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีพิจิกประจำวันที่หนึ่งถึงสิบหกมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดการเงินค่อนข้างดีมากๆค่ะสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภเงินจะเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กและอาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าบ้านรถที่ดินก็เป็นไปได้ค่ะการงานจะได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือการเปลี่ยนแปลงงานไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการสอบการแข่งขันมีชัยชนะ ค่อนข้างดีค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดอาจพบเจอคนรู้ใจคนมีคู่จะได้โชคจากคนรักคนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณไม่ว่าการงานการเงินความรักค่อนข้างดีมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะแต่ให้ระมัดระวังหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่าง สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกณฑ์ความเจ็บป่วยปวดเนื้อปวดตัวล้มหมอนนอนเสือระมัดระวังสุขภาพการเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆร่ำรวยปังๆสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ